โลชั่นผิวขาวจากมิสทีน ผิวขาวขึ้นจริงไหม เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง แรบบิทมาแชร์ ไว้ก่อนนะคะ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครที่กดติดตามแล้วไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของพี่กระต่ายทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้เนี่ย พี่ต่ายจะมาทำคลิปตามคำขอของน้องๆนะคะ ซึ่งมีน้องๆขอเข้ามาว่าแบบพี่ต่ายรีวิวโลชั่นผิวขาวของมิสทีนให้ดูหน่อยนะคะ เพราะว่าราคามันดีมากทุกคนอพอพี่ต่ายไปซื้ออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าโลชั่นผิวขาวของมิสทีนขวดนี้นะคะ พี่ต่ายซื้อมาจากเซเว่นในราคา 29 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็คือเราทดลองใช้มาประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ เธอเราบอกเลยว่าเดือนกว่าแล้วที่พี่ต่ายใช้ แต่ว่าก็คือยังเหลือโลชั่นอยู่เลย ต้องบอกว่าใช้แล้วคุ้มมากๆเลยนะคะ ต้องขอเท้าความก่อนว่าประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย พี่ต่ายเคยรีวิวโลชั่นผิวขาวของมิสทีนไปแล้วนะคะ อันนั้นจะเป็นสูตรที่แบบเฮ้ยพอเราใช้ทาผิวอะ ผิวขาวขึ้นทันทีที่ใช้ทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้ขาวถาวรนะ เหมือนเวลาที่เราไปอาบน้ำล้างตัวเสร็จเนี่ย ผิวมันก็ดูปกติเลย แต่ว่าเวลาที่เราใช้บำรุงผิวไปอะมันขาวขึ้นทันที จนมาเจอตัวใหม่จริงๆก็ไม่ถึงกับใหม่ล่าสุดนะ เพราะว่าพี่ต่ายเห็นขายมาสักพักนึงแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ทดลองใช้นะคะ พอมาเจอตัวนี้นะคะ เขาบอกเลยว่าเป็นสูตร Whitening เป็นสูตร AHA แบบเข้มข้นนะคะ ซึ่งเป็นโลชั่นผิวขาวกระจ่างใสนะคะ หลังจากที่พี่ต่ายทดลองใช้มาประมาณเดือนกว่าแล้ว เดี๋ยวจะเล่าผลลัพธ์ให้ฟังกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังผลลัพธ์เนี่ย มาดูสารสกัดหลักๆในขวดนี้กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาก็จะบอกแบบละเอียดเลยนะคะ ว่ามีสารสกัดมาจากอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้นะเด่นๆเลยเขาจะเป็นสูตร AHA ทุกคน AHA ก็คือเหมือนเขาจะเป็นเหมือนเป็นกรดผลไม้อ่อนๆ เวลาที่เราใช้บำรุงผิวเข้าไปเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ค่อยๆหลุดออกไปนะคะ พอผิวเก่าเนี่ยมันถูกผลัดออกไปแล้วอะทุกคน ผิวใหม่เนี่ยมันจะดูกระจ่างใส มันจะเป็นผิวใหม่ที่มันดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ นอกจาก AHA แบบเข้มข้นแล้วนะคะ ขวดนี้เขายังมีสารสกัดที่มาจากวิตามิน B3 แล้วก็วิตามิน C ด้วยนะคะ ซึ่งสารสกัดทั้ง2ตัวนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่ช่วยปรับผิวของเราเนี่ยให้กระจ่างใสขึ้นแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ผลลัพธ์หลังจากที่พี่ต่ายได้ทดลองใช้มาประมาณเดือนกว่าแล้วถามว่าโอ้โหผิวมันดูขาวดูกระจ่างใสขึ้นจริงไหม ต้องบอกว่ายังถ้าผิวกายเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่าผลลัพธ์ชัดเจนอะไรมากมายที่แบบโหผิวขาวขึ้นเลย ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าส่วนตัวที่ใช้มาประมาณเดือนกว่าแล้วพี่ต่ายมีความรู้สึกว่า เนื้อสัมผัสเขาอะเวลาที่เราทาลงผิวอะ ผิวมีความชุ่มชื่น เนื้อสัมผัสเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเวลาที่เราทาลงผิวนะคะ แล้วกลิ่นเขาจะมีความแบบเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นกลิ่นที่ไม่แรงกลิ่นไม่ฉุนนะคะ ถ้าพูดถึงผลลัพธ์เมื่อเทียบกับราคาต้องบอกเลยว่าคุ้ม เป็นโลชั่นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้น้องๆที่อยากมีผิวที่ดูสุขภาพดี ผิวที่กระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีงบน้อย มีงบจำกัดนะคะ ลองได้เลย เพราะว่าราคาดีมากๆสำหรับ 29 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็คือบอกเลยว่าใช้ได้นานมากๆนะ แต่โดยรวมหลังจากที่ลองก็คือประทับใจเลยนะคะ ทุกคนก็แนะนำว่าเป็นโลชั่นอีกตัวหนึ่งที่ถูกแล้วก็ดี แล้วก็หาซื้อง่าย พี่ต่ายซื้อมาจากที่ 7-Eleven นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่ขอคลิปนี้เข้ามารับชมคลิปด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพี่ต่ายนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะคะ พี่ต่ายจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่อยากดูคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าพี่ต่ายทำได้เนี่ยจะทำคลิปให้แน่นอนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย